สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกับเว่นบริชแนลอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบในบ้านครับผมในตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้วนะฮะเย้ผมมาเป่ายิงฉุบกันเถอะเดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้ไม่ต้องห่วง เป่ายิง ชุบ อะไรเอ่ย อ้าวแพ้ไปเลยแพ้ไปเลย ไปนับเลย
กลับบ้านนะครับกลับบ้านนะครับ
อะไรยิ้มอย่าอย่าอย่า โอเคเดี๋ยวเราจะไปตัดไปตอนที่นี่กันเลยนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ออกมาด้านนอก เราจะให้คุณไอ้นับ100วินะครับผมแล้วเราก็จะไปซ่อนกันนะครับผม แล้ว3 2 1เราก็เริ่มนะครับ3 2 1ไปแล้ว ทุกคนครับตอนนี้ต้องวิ่งครับ ไปซ่อนนะ ซ่อนไหนดีเฮ้ยนิดนึงทุกคน
อะไรเยอะแยะ
อาทิตย์
เอาเว้ย
ไม่เล่นกันครับ
ปิดอะไรเยอะแยะ
เป็นหน้าครับ
ไม่ใส่นะ
ตอนไหนดีวะ ขึ้นมาก่อนนะ โอเคทุกคน ตอนนี้ เราก็ ผมไม่รู้ว่าคุณไอ้นับเสร็จยังนะ ผมจะตัดไปอีกสักพักนะครับ ทุกคนตอนนี้คุณไอ้มาแล้ว ไอ้มาแล้วผม ไอ้ มาแล้ว เฮ้ยเหี้ยแล้วทุกคน มาแล้วนะ ผมจะตัดไว้อีกสักพักนะผม ไปมาแล้ว
เห็นนูก็มาดิสิ ทุกคนไปดูของดี
โอ้โดนแล้วผมฟาดง่ายเกินไปอ่ะ โอ เคทุกคนเราแตกแล้วนะ
จะเดินไป ที่โขดหินที่ตรงนั้นไปกับฉัน
โอ้ทุกคนเราแพ้แล้วมา โอ้ต่อไปเราต้องเป็นนะฮะ stop เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมบิดเยอะ
เห็นนูก็มาดิสิ
ทุกคน
ไปดูของดี
โอ้โดนแล้วผมฟาดง่ายเกินไปอ่ะ โอ เคทุกคนเราแตกแล้วนะ
จะเดินไป ที่โขดหินที่ตรงนั้นไปกับฉัน
โอ้ทุกคนเราแพ้แล้วมา โอ้ต่อไปเราต้องเป็นนะฮะ stop เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมบิดอยู่ด้านนอกกันนะครับมาตรงนี้ดิเอาตรงนี้ก่อน กดยังเนี่ย
กดแล้วกดแล้ว
โอเคทุกคนเมื่อกี้ก็ แตกอะนะ เดี๋ยวเราจะ ทำการ นี่รอบนะผม ยังไง ไปเดี๋ยวไปดูกันเลย
100 วิแล้วกันนะเพื่อน
เราจะนับ100 วิผม1 2 3
ไปกินโทรศัพท์ไปกัน ของไง แค่เดินไป ว้าว ไป รู้สึกว่ากูอ้วนเกินไป พี่กอง
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ก็ครบแล้วนะ เดี๋ยวเรามาละ มา โอ้ เสียงดังฟังชัดอย่างนี้อ้าว เดี๋ยวเรามาเปิดประตูก่อนนะครับผม เปิดประตูตู้นะครับทุกคน
อย่าเห็นหน้าแม่นะ
ไม่เห็น ในตู้ ไม่มีใครเลยฮะ เกมต้องทำเวลาการหา ผมหาทุกซอกทุกมุมก่อนครับ ไม่มีฮะข้างล่างไม่มีไปชั้นบน ต้องหาทุกห้องเลย มอง ไปแล้ว เด็ดกูแน่ มันมาแล้ว มันเข้าบ้านมาแล้ว ไม่มี เฮ้ย โอ้ย นี่นานมากเพื่อนหานานไหม ก็พอตัวอยู่นะ ร้อนในตู้ นี้ไม่มีครับ เฮ้ยตอนนี้มาทั้งหมดแล้วนะ ไม่มีครับ ไม่มี เฮ้ย โอ้ย นี่นานมากเพื่อนหานานไหม ก็พอตัวอยู่นะ ร้อนอ่ะคน ร้อนที่สุดแล้วครับ โอเค ผมตัดไปตอนอยู่ด้านล่างเลยแล้วกันนะ เราจะแข่งไปรอบสุดท้ายนะฮะ ร้อนอ่ะคน ร้อนที่สุดแล้วครับ โอเคครับนี่เป็นรอบสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปนี่กันนะครับผม ไปนี่กันเลยเดี๋ยวเราให้คุณไอซ์ครับผม นับเลยผม3 2 1ไปนับเลย เดี๋ยวผมแค่เปิด ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
หาอะไรเล่น
ซ่อนแอบ
แอบอ๋อ
เฮ้ยตู้นี้อุ้ย แล้วพวกในตู้นี้มีของไหม
วันนี้วันโกน
พวกในตู้นี้มีของไหม มีเหรอโอ้โหแย่ โอ้ยวัดทุกคน ผมนึกที่ไม่ออกอะ เอ้ย ที่ที่ปลอดไอ้ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุด
เธอกินน้ำแล้วเหรอ
กินแล้ว จะซ่อนในห้องน้ำนะ ตอนนี้ผมย่ออยู่นะ
พ่อซื้อแอปเปิ้ลเขียว
เดี๋ยวเราตัดไปอีกสักพักนะผม ทุกคนไอ้นับเสร็จแล้ว
นูคุมานี่สิ เก็บภาพไปด้วยก่อนแล้วก็แกะ เก็บภาพไปด้วยก่อน
ตอนนี้เรา ไอ้นับเสร็จแล้วนะผม ไอ้นับเสร็จแล้วทุกคน
มิสเตอร์เวนมันโต้งแบบผิดปกติก็เลยดันลงไปทีนึง
โอ้โหทุกคนจบแล้วแตกไวมาก อะไรเนี่ยเดินมาแล้วรู้เลยเหรอ
ไม่อ่ะมันแบบปกติไอ้ก็มาเช็ดอยู่แล้วไงกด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 ดูมัน
แล้วได้เปิดตู้ปะเนี่ย
ไม่ได้เปิด
ไม่ได้เปิดโอ้โหตรงนี้แอบในตู้ก่อนอีกอะ
ไม่เดินผ่านก่อนเพราะว่ามันดูแบบเหมือนเดิมไง
โอเคคน มาจบคลิปเถอะ เดี๋ยวผมทุกคน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเห็นหน้าผมนะผมขอสัก เท่าไหร่20อะ20 subscribe